ฮัลโหลได้ปะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่สนามบินเซาเปาโลเซาเปาโลค่ะอุ๊ยชินกับเมืองตัวเองเซาเรียวเปาโล โอเค ตอนนี้ต้องรอ ขึ้นเครื่อง ประมาณกี่ชั่วโมงอะ9:30ประมาณ2 ชั่วโมง เออ ประมาณ2 ชั่วโมง ก็ตอนนี้นั่งอยู่ในสนามบินเซาเรียวเปาโล <laughs> ไม่ใช่ค่ะเซาเปาโลค่ะ ต้องรอขึ้นเครื่องไปริโอ นี่เรากำลังจะไปริโอแล้วอ่ะจริงเหรอ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งด้วยที่มาร่วมทริปกับเรา เขาจะได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะแนะนำนะคะ <laughs> นี่ฝนค่ะ เพื่อนร่วมทริปกับเราเอง เราต้องเป็นเด็กไทยสองคนที่ต้องเผชิญโลกกัน <laughs> ไม่รู้จะหลงหรือเปล่า ตอนนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันที่ริโอเนาะโอเค บ๊ายบายจุบุบ๊ายบาย ไหน